ออกไปทงนาย่างไปทางสวนผู้ใดอย่ามากวนมื้อนี้หนูสมปากก็ย้อนว่าอยากกิน ของที่มันมักถึกใจคักและมันคือสิแซ่บโยโย่
สวัสดียามแลงจ้าคุณผู้ชม
น้องอุ้มจ้า
น้องอิมจ้า
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องอุ๋มอิ๋มนะจ๊ะจ้า
คุณผู้ชมจ้ามื้อนี้น้องอุ๋มอิ๋มนี่ก็อารมณ์ดีเป็นพิเศษนะจ้าคุณผู้ชม
แม่นแล้วจ้ากับเพราะว่า
มื้อนี้นี่น้องอุ๋มอิ๋มก็สิพากันมาเฮ็ดเมนูเด็ดเมนูแซ่บให้พี่ๆเบิ่งแล้วก็ให้น้องอุ๋มอิ๋มกินแบบซดน้ำโกโก้หอมๆสด
โล่งคอเลยจ้าคุณผู้ชม
แม่นแล้วจ้าคุณผู้ชม
นั่นก็คือเมนูหยังคะอิ๋ม
ต้มปลาใส่ผักกะแยงจ้า
และข้างหลังเฮาก็สิเป็นวัตถุดิบของเฮาด้วยจ้าอันแรกก็สิเป็นปลาค่อนาแล้วก็ปลาดุกนาสดๆ จากอีพ่อไปใส่เบ็ดมามื้อเช้าเลยเด้อจ้าคุณผู้ชมต่อมาก็สิเป็นกระเทียมบักพริกจีเด้อจ้า
แม่นแล้ว
แล้วก็มีบักขาม มี
ข่าจ้า
ข่าอ่อนเด้อจ้า แล้วก็ใบบักกูด สิ่งที่ขาดบ่ได้นั่นก็คือ นี่เลยจ้า ผักกะแยงจ้า แล้วก็ตะไคร้เด้อจ้าคุณผู้ชม
แม่นแล้วจ้า
ข้างหลังก็สิเป็นนี่เลยจ้า ผงนัว น้ำปลา แล้วก็เกลือจ้า
แม่นแล้วจ้า นำมาทางนี้เลยเด้อจ้า ทางนี้ก็สิมีเตาของเฮาเด้อจ้า และตอนนี้น้องอุ๋มอิ๋มก็ค้างน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าคุณผู้ชม
เตรียมสิเฮ็ดแล้วเด้อจ้าคุณผู้ชม กะซั้นเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา
แม่นแล้ว
เฮาไปเฮ็ดกันเลยจ้า คุณผู้ชมจ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิมาปรุงเครื่องเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้า
ก็สิใส่นี่เลยจ้า เนี่ย เกลือช้อนหนึ่งเด้อจ้าคุณผู้ชม
แม่นแล้วจ้า
ใส่เลยจ้า แล้วก็ผงนัวช้อนหนึ่งเด้อจ้า ช้อนน้อยเด้อจ้า บ่แม่นช้อนใหญ่เด้อจ้า
แล้วก็น้ำปลาจ้า
จูด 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 พอแล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิคนให้เครื่องเข้ากันเลยเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้า
คนเลยค่ะ หอมสมุนไพรจ้าคุณผู้ชม
พอเครื่องของเฮาเข้ากันแล้วเด้อจ้า ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิเอาปลาของเฮาที่คั่วแล้วเด้อจ้า ใส่ลงไปเลยจ้าคุณผู้ชม
นี่จ้า นี่จ้า ใส่เสร็จแล้วน้องอุ๋มอิ๋มสิบ่คนเด้อจ้า น้องอุ๋มอิ๋มย้านเนื้อปลามันมุ่นเด้อจ้าคุณผู้ชม
แม่นแล้วจ้าคุณผู้ชม ขั้นตอนต่อไปเฮาก็สิเอาฝามาปิด แล้วเฮาก็สิถ่าให้เนื้อปลาของเฮาสุกเลยจ้าคุณผู้ชม
แม่นจ้าคุณผู้ชมจ้า และตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแลงเด้อจ้า กะ
บรรยากาศ
สบายอีหลีจ้า บรรยากาศดีอีหลีจ้าคุณผู้ชม นี่จ้า ได้ยินเสียงนกร้องนำจ้า จิ๊บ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 
เฮาก็สิท่าให้เนื้อปลาเฮาสุกเด้อจ้า ปิดฝาหม้อเลยเด้อจ้า ก็เพราะว่าเพื่อให้กลิ่นของดอกผักกะแยงของเฮานี่เด้อจ้า กระจายให้ทั่วหม้อต้มปลาก่อนเด้อจ้าคุณผู้ชม
แม่นแล้วจ้า
หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมา
<laughs> หอมอีหลีล่ะจ้าคุณผู้ชม
แม่นแล้วจ้า ป๊าด
โอ้ ได้กลิ่นแล้วจ้า กะซั้นเอาเป็นว่าเฮาไปกินกันเลยดีกว่าจ้า
คุณผู้ชมจ้า และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เฮารอคอยแล้วจ้า
แม่นแล้วจ้าคุณผู้ชม ว้าว นี่เลยจ้า เมนูต้มปลาใส่ผักกะแยงของเฮาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้า
หอมห่วยๆ เลยจ้าคุณผู้ชม หอมดอกผักกะแยงเด้อจ้าคุณผู้ชม
ขอซดน้ำเบิ่งก่อนนะจ้าคุณผู้ชม
ซดให้โล่งคอเลยจ้าคุณผู้ชม แซ่บอีหลีจ้าคุณผู้ชม
แม่นแล้วจ้า น้องอุ๋มอิ๋มก็สิมีนี่เลยจ้า แจ่วพริกผงเด้อจ้าคุณผู้ชม
แม่นจ้า กินคู่กันเด้อจ้าคุณผู้ชม
แม่น
เฮาก็สิ นี่จ้า
แล้วเฮาก็มี
ตักใส่ถ้วยเด้อจ้าคุณผู้ชม
ข้าวเหนียวนำเด้อจ้า
แม่นจ้า นี่จ้า นี่จ้ะ ปลาดุกนาเด้อจ้ะ เฮาก็สิกินจังซี่เด้อจ้ะคุณผู้ชม
ของน้องอิ๋มก็สิเป็น นี่เลยจ้ะ ปลาค่อเด้อจ้ะคุณผู้ชม
ปลานี่เด้อจ้ะ นี่จ้ะคุณผู้ชม นี่จ้ะ เอาเนื้อปลาจ้ำกับแจ่วกินเด้อจ้ะ ยั่วๆ จ้ะ ลงคอจ้ะ นี่จ้ะ จ้ำเบ๊ะๆ เสร็จแล้วจ้ะ สุดยอดอีหลีจ้ะ ได้กลิ่นหอมจากผักกะแยงของเฮาเด้อจ้ะ
แม่นจ้ะ เป็นข้าวแลงที่สุดยอดอีหลีจ้ะคุณผู้ชม
แม่นแล้วจ้ะคุณผู้ชม เมนูนี้นี่ก็ถือว่าเป็นเมนูหนึ่งที่น้องอุ๋มอิ๋มมักเด้อจ้ะคุณผู้ชม
แม่นจ้ะ เพราะว่าแซ่บจ้ะ
น้องอุ๋มอิ๋มนี่มักหลายเมนูอีหลีจ้ะคุณผู้ชม เพราะว่ามีแต่เมนูแซ่บๆ
แม่นจ้ะ โดยเฉพาะเมนูที่อีสานอีสานบ้านเฮาเด้อจ้ะ
นี่จ้ะ มาเด้อจ้า
จืดจาดอีหลีจ้ะคุณผู้ชม หอมอีหลีจ้ะ แซ่บอีหลีจ้า แม่นแล้วจ้ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมจ้า และตอนนี้กะค่ำแล้วเด้อจ้ะคุณผู้ชม
น้องอุ๋มอิ๋มกะสิลากินข้าวต่อเด้อจ้า
แม่นแล้วจ้า และตอนนี้ก็เบิดเวลาของเฮาสองคนแล้วเด้อจ้าคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้มักบ่มักก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ให้น้องอุ๋มอิ๋มอ่านนำแหน่เด้อจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอุ๋มอิ๋มเฮ็ดคลิปต่อไปนำแหน่เด้อจ้า
แม่นแล้วจ้า มื้อนี้เฮาสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแต่มอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา
กากากา เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา